ตัวเองๆอ่ะอาจารย์ขอแต่งตัวเจ้าบ่าวฮะ
แต่งไงช่วยน้องนะแต่งไงงามแต่งไงล่อ
พี่พี่ช่วยแต่งนะ
แน่นอนน้องปีเอาตำรามาเลยนะเออ
ได้ฤกษ์ยามแต่งงาน เออเอิงเอยกันแล้วน้อง
ว่าว่า เฮ้ย
ได้คู่ครองแต่งตัวให้รู้คันทั่วว่าทงหลอกฝากใคร
เออเดี๋ยวตา
ชิชะ เรียนข่าวร้ายมาถึงสาวภาคใต้กันนะเว้ยตอนนี้พี่โทมีเมียแล้วเว้ยกันจ้า
ใช่ใช่ก่อนตาแต่งตัวก่อน
แคบแคบแคบเว้ย
ได้ฤกษ์ยาม ตามตำรา
ว่าไปเลย
ประเพณีวิวา สืบทอดกันไว้ แต่งตัวเจ้าบ่าวให้สาวหลงรัก
ให้หล่อเลย
ผู้คนรู้จัก ต่างมา อะไร
ไม่ต้องเสียใจไว้
ดวงจันทร์จัดแจงแต่งตัวเจ้าบ่าวเพื่อให้สาวสาวตะลึงหลงไหล
อย่าร้องกันนะเว้ย
เจ้าบ่าวแต่งงานจัดการแต่งตัวคนลือกันทั่วเจ้าบ่าวรุ่นใหม่
โนวารุ่นใหม่เลยเนาะ
ก่อนแต่งตัว
จ้ะ
ช่วยหามกันก่อนพาขึ้นไปนอนคลุมผ้าเอาไว้
หามเลย เดี๋ยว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  แล้วเจ้าบ่าวเปรตต้องคลุมผ้ากันแล้ว
โอ้พี่โต้งลงเจ้าบ่าวของหนุ่ยเนี่ยไม่อยากให้ใครเอ็นซะก่อนวันแต่งงานมันจืดซะแล้วต้องเอาไปคลุมผ้าไว้ก่อน
ใครเอ้ย
อืม
มึงแลท่านน้องคนที่อ่อนดวงมันคลอง
อะไรอ่ะ คล่องยังไงอ่ะ
ไม่ทันได้ทำไรทีพี่ป้ายมึงเรื่องบึงสากูแล้ว
แต่แต่ว่าฉันว่ามันชักจะคุ้นๆนะ
คุณคุณพ่อมึงไอ้เปรตไม่รู้เรื่องไม่รู้จักวันไป แฟนเพลงครับเจ้าสาวผมหึงนะครับไม่ต้องมามองหน้าเจ้าบ่าวมันปิดผ้ามัดเลยจันคลุมตั้งตัวเลยน้อง <laughs> เพื่อเธอไปเลย
เมื่อเจ้าบ่าวนอนแล้วตอนคลุมผ้า คนเปิดดูหน้า พูดจา ไม่ได้
ไม่แหลงกับใครเมียหึง
พอหลังจากนั้น จัดการอาบน้ำ
อาบน้ำเลย
ขมิ้นที่ตำพร้อมแป้งเตรียมไว้
เดี๋ยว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 แล้วกี้ไม่เอามาทำเปรตแต่คุณไม่ใช่ไก่ชน
พี่โต้งพี่โต้งแต่งงานกับหนุ่ยตึงหนุ่ยเป็นคนผิวขาวเห็นไหม
เออ
ตึงอันนี้พี่โต้งเป็นคนตัวดำสักทีตึงนี่หนุ่ยกลัวยายคนว่าก็ว่าจะเบาดวงจันทร์ผิวดำตึงหนุ่ยเอาขี้มินมาถ่ายมันเรื่องเรื่องแล้วพี่โต้ง
แปลว่าตาไอ้ผิวเหลืองกับผิวพม่าในตาแขกเออ
ค่ะ
ไอ้บี้
ใช่
ต่อเจ้าห้ากี่มินเนี่ยกูสิบรถบรรทุกเลย
กี่มินเอาไปไหนกี่มิน
กี่มินนั้น
เอากี่มิน
เออ
เอาไปไหนเหรอ
เอ้าคลุกตัวกูแล้วเปรตแต่งตัวเจ้าบ่าวคลุกขี้มินตั้งตัวเลย ใครเอ้ยพี่จะเป็นตัวเหลืองแล้วเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคุ้นๆนะ
จัน คุณพ่อมือไปไป
นี่ยายน้องมายุ่งเดียวตา
ไปคนนอกไปมึงคนนอกไปเลิกเป็นนอกกูจันจะคลุกไอ้ตั้งตัวเลยนะเว้ย
ยกเจ้าบ่าววางที่นอกชานอยากเขาจัดการอาบน้ำแบบใหม่ อาบน้ำนี้เขาเรียกว่าอาบน้ำนับ
เดี๋ยว
เจ้า
เดี๋ยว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 ไอเนี่ยไอเนี่ยเมื่อกี้คุ้นๆอันนี้ไม่คุ้นแล้ว
จงใจละลาว
ไออาบน้ำนับเนี่ยมึงจำได้ไหมตอนที่ย่าเราตายอ่ะ
เออ
เขาไว้อาบน้ำศพไม่ได้อาบน้ำเจ้าบ่าว
ไอ้จัน ใส่เปรตปะนี่กันเร็ว
นี่เปลี่ยนมือเหลาพี่โต้ง
อาบน้ำนับอาบน้ำศพไม่ใช่เหรอ
เร็วน้อยคือว่าแต่งงานแล้วพี่โต้งเขาเป็นคนญาติมากนุ้ยก็ญาติมากซึ่งนี่นับเลยว่าญาติมากันกลบมาในวันแต่งงานลูกล้านมากันได้แจกเบียร์ให้เด็กนี่
ผมมึงไม่ใช่เข้าใจเด็กเปรต ที่คนนับก็นับญาติกันควายเรากี่กี่คนนับไม้เม็ดวันนี้ก็นับไม้เม็ดไม่ใช่รู้เรื่องแต่เปรตอึงสากูเหรอกูได้เป็นอึงสาเออไป จันจ๊ะนับไอ้เม็ดเลยต้องปลาสูปลาเราลูกๆหลานๆมาไอ้ครบเลยอาบน้ำมานะโทเนยเสขันสองพันไปเลยหลานเอ้ย
อาบน้ำนี้เขาเรียกว่าอาบน้ำนับ
นับไปเลย
เจ้าบ่าวคอพับ อายุเท่าไร
ยี่สิบสองแล้วน้อง
พออาบน้ำร้อนขั้นตอนหนึ่งเล่า ใช้น้ำมะพร้าวมาอาบต่อไป
เดี๋ยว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 ไออาบน้ำนับเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่เท่าไหร่แต่อาบน้ำมะพร้าวเนี่ยอาบน้ำศพแน่นอนฉันรับประกันได้
ไอ้ไข่
ฮะ
เรื่องนี้กูเชื่อมึงห้าสิบ
เจ็ดสิบไปเลย
ห้าสิบพอไอ้เปรตยี่สิบลูกกูเป็นคนเสียค่ารถ
ไม่ใจบี้ไอ้เบือ
ไอ้จัน อาบน้ำเปล่าอาบน้ำศพไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่โต้ง
เราจำได้ตอนย่าตายก็อาบน้ำเปล่า
ตกลงอีแตงไม่แตงนี่กันแล้ว
เออ
เชื่อน้องมาเชื่อนุ้ยแล้ว
อันเชื่อมึงสามสิบเชื่อปลานี้เจ็ดสิบ
แล้วไม่เว้นไว้เสียค่ารถเหรอ
ไม่เว้นแล้ว
นี่อะไรก็เรียกว่ารักกันจริงพี่โต้ง
อาบน้ำ
คือว่าน้ำเปล่านี่เป็นน้ำที่บริสุทธิ์พี่โต้งเข้าใจไหมซึ่งนี่อาบเปลวกินตัวมันหอมเวลาพี่โต้งยกแก่ๆนุ้ยเอ็นคืออาบเปล่าน้ำหอม
แบบว่าหอมคลุยไปเลยเนาะแบบว่าเราไม่ต้องใช้น้ำหอมมาเลยเนาะไอเด็กเปรต ไม่ใช่รู้จักวันวันรกพี่พายมึงอาบน้ำมะพร้าวกูอาบน้ำหอมเว้ย น้ำเปล่ากูน้ำบริสุทธิ์ผุดพองจากเครื่องกิเลสเครื่องสมองตั้งหลาย ไป ไม่ใช่รู้เรื่องจันจ๋าพรุ่งนี้ควันลายไปเลยน้องสักสองลายเลยเว้ย ไปหอมกลุยไปเลยกระเย็บกระเย็บกระเย็บเข้ามาสิ ดูแล
ขมิ้นแป้งหอมเตรียมพร้อมประพรม ใครเห็นใครชม ว่าหอมชื่นใจ
เอาเลย
จัดแจงแต่งตัวหวีหัวทาแป้งน่ารักอย่างแรงแต่งตัวแบบใหม่ หวีหัวให้เอาผมปลกหน้า ใส่เสื้อ ผ้า ให้กลับหลังไป
เดี๋ยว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 ทีนี้ถ้าเกิดไม่ถูกนะให้แกเตะตูดฉันเลยเนี่ยอ่ะ
มันมันคือเหลาดู
เดี๋ยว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 กูก็
หวีผมปลกหน้าใส่ผ้าไว้หลังเขาไม่ได้แต่งตัวเจ้าบ่าว
กูว่ากันนี่
แต่งตัวศพแน่นอน
จงใจเลยเหรอ
จัน ใส่ยับเปรตปนี้เลยอะทูนายโย
มัดมือหลาเลยพี่โต้ง
แล้วไปแต่งตัวเจ้าบ่าวเปรตไปแต่เดี๋ยวว่านั่งอ่ะ
แล้ววันนี้บอกพี่โต้งแล้วเจ้าบ่าวหน่อยเนี่ยไม่ย้ายเหมือนใคร เอาพวกมาหน้าเอาผ้าไว้ล้างเงินเป็นเจ้าบ่าวรุ่นไม่ถ้าเกิดว่าแต่งเอาหน้าไว้เอาเสื้อไว้หน้ามันคนอื่นหนูก็ไม่แต่งเอาตากันนั้นเหมือนเพื่อน
ธรรมดา
มึงเข้าใจไหม
และไอ้หวีผมไว้หลังอ่ะ
มึงกันไม่รู้
หวีเนี่ยเนี่ยเนี่ยหวีผมมาข้างหน้าอย่างเงี้ย
แต่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ไม่ใช่ไอ้เหมือนใครไอ้เปรต
แล้วทรงผมเนี่ยมึงอธิบายสิ
ทรงผมทรงผมฮะ
ทรงผมก็เรียกว่าทรงผมแบบไม่อันทรงผมออก
ทรงอะไรอ่ะ
ออกไม่เลย
ทรงอะไรมึง
ทรงลวดจวด
ทรง
ได้ยินไหม ทรงรถจวด จันจ๊ะ รถจวดแบบนี้มันจ๊ะเอออันรถจวดไปเลยจ้า ไปเลยเมื่อทรงผมทันสมัยไปไอ้แกโดรีบจันรถจวดไปเลย <laughs> ไม่ต้องใส่เยวนะ
แขกเรือที่มาเขาว่าหล่อจัง
หล่ออยู่แล้ว
เหมือนพระเอกหนัง
เหมือนสอนรามเลย
เจ้าบ่าวรุ่นใหม่ แต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยเรื่องราว
ได้
เขาเอาผ้าขาวมาห่อต่อไป แล้วใช้ด้ายดิบ ผูกขาแขนคอ
เดี๋ยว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 อันนี้ไม่ได้แต่งตัวเจ้าบ่าวแล้วเอาผ้าขาวมาห่อด้ายดิบผูกขาแขนคอมึงรู้ไหมเขาทำอะไร
ทำอะไร
มัดตราสังศพ กูเคยมัดย่ามากับมือกูเลยเนี่ยดีนะที่เขาไม่บอกว่าเอาดอกไม้ให้มึงพนมมือด้วยอ่ะ
อาจารย์ใจเปรตไปดู
ไม่อาจารย์มึงกูนี่
อธิบายเขาว่าเอาผ้าขาวมาห่มเลยอะไรผ้าได้เป็นไรพวกว่า
มึงไม่เข้าใจจะไม่ตรงเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องแลกมาก
ฮะ
น้องก็รักมึงอย่ามาจึงก็อึ้งเจ้าเจ้าไหวมาทำกล้องตัวมึงก็ต้องเอาได้ดิบได้ชิ้นแรกมากันไว้มึงก่อนแหละ
ฮะ เพื่อว่าสาวๆไม่ทำของสวยกูเลยนะ
เอ อ
เสียใจด้วยเว้ยสาวๆโดนซักไว้
รถไปแล้ว
ใครที่หลงรักพี่ธงร้องไปเถิดร้องไปเถิด ไม่มีทางเราทำใจสิงของไหนมาทำพี่ธงไม่ทุกข์แล้วเว้ยล็อกเป็นพี่ธงเอาสายสิงมัดร่างซะแล้วเว้ย น้ำมันเดเอาไปเทเลนะตา จันจ๋า
พี่บี
ครับ
มัดไอ้รอบตั้งตัวเลยเนาะ
ค่ะ
พี่ยอมได้เพื่อเพื่อเธอคนเดียว
พี่บี
ไป
ครับ
ไอ้เปรตอึงสากูพอคุยได้เมียไป
ช่วยได้
จัน
พี่บีช่วยได้เผากันนะมัน
ฮะ เดี๋ยว
เป้า
เรื่อง
เดี๋ยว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 
ตัวเดียวต้องว่าเป้าเม็ดเลย
เผาอะไรกัน
กะเผาหัวหัวในอ่านนั่นแหละบอกพี่โต้งว่าแกงัวตั้งหลายตัวเอาเผามามาตำนาง
ไม่รู้ได้ได้ยินเผาเผาอะไรแค่เผาเลยมาอยู่
หัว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 
ไอ้บี
ฮะ
อย่าดูลักหัววัวเดี๋ยวมึงในเพลเดอร์เผาไอ้บ้านเลย
เออ เออ
จันมัดไอ้เน้นตั้งตัวเลยนะน้อง
พี่บีตำรายาวตายตรงไหนเร็วเลย
นี่น้องนี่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 
สาวสาวตอนนี้ไม่ต้องอืดไม่ทำไรก็ไม่ต้องเราแล้วเมียเราสายสีมัดสละไว้
เสร็จแล้วเตรียมพระ เอาไว้ในบ้านเรือนหอลูกหลานยกมาทันใด ใช้ไม้กระท้อนตั้งสิบหกแผ่น
หลังเติบก็แล้ว
อัดชันจนแน่น กันกลิ่นรั่วไหล
อุดไอ้แน่เลยนะอุดไอ้แน่เลย
เดี๋ยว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 อดหาพ่อมึงเหรอ
เอาใช่
ไม้กระท้อนอัดชันนะไม่ใช่เรือนหอ
ไอ้เรือนอะไรมึง
โลงศพ นี่โชคดีนะถ้าเขาบอกว่ามีเทพพนมข้างเรือนหอมึงหลับเป๊ะเลย
ไม่ลงทบมาที่ไหนกันแล้ว
มึงลองถามดูสิ
อาจารย์ ไม่โทษเรามาสร้างบ้านมาสร้างโลงมึงอะกันแล้ว
ก็ไม้ทอนเอามาทำเรือนหอแล้วพี่โต้ง
เออแล้วจะทำอุตอุตตำแปลดก็เว้ย
เมื่อพี่โต้งไม่เข้าใจมานี่ก่อนคือว่าหน่วยได้ข้าวว่าคนกลางวันพี่โต้งเวลาใครแต่งงานแล้วก็ขี้สาปีตายถึงในวัดสี่คนเลยต้องไปอุดจันนั้น
โอ้โหจันเนอ ไอ้เปรตเนี่ยตัวสำคัญมึงกัน ตั้งใจพี่พายเคยมึงกูเห็นลักทราบเยอะทีหลังไม่ต้องมาลักทราบแล้วเว้ยเมียกูเอาขี้จันอุดมันแล้วมึงไม่มีความสามารถจะดูบงลายเมียกูหรอกเว้ย จันจ๋าอุดไอ้เม็ดเลยยายรู้นะจันเนอะ
เออ
อุดเลยนะอุดเลยกระเย็บกระเย็บเก่ามาสิ
นี่อยู่กับ <laughs>
โอ้
ยกเจ้าบ่าวลงเข้าไปนอนเตรียมตัวพักผ่อนนอนอยู่ข้างใน ลูกๆหลานหลานจัดการเรือนหอ ดอกไม้เป็นช่อ ประดับแสงไฟ ที่หน้าเรือนหอมีแสงสว่าง
ไอ้วางเลย
ตะเกียงจุดวางเอาไว้หนึ่งใบ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวต้องใช้ตายแล้วเปรตนะ
กู กูว่ามึงอย่าแต่งเลยว่ะ
เอ๊ะมันแก้เข้าเรือนหอกันแล้วนี่
เออมึงอย่าไปเข้าเลยดีแล้วไอ้ตะเกียงจุดหน้าเรือนหอกูว่าไม่ใช่จุดหน้าเรือนหอหรอก
จุดหน้าอะไรมึง
จุดหน้าโลงศพมึงอ่ะ
ไอ้จันอาโดนเลยมาตามสปอตไลท์อะกันแล้ว
มาเลยพี่โต้งสปอตไลท์มันว่างแรงก็จะเลยมาถึงจะตามเกียงกันไกวมันสลัวสลัวเลยพี่โต้งดวงเดียวนี้
ไหนมันจะหลัวเปลือยพี่
จะรู้ว่าก็ทำบรรยากาศโรแมนติก
ได้ยินไหม จุดไลท์ดวงมันหวางแรงเข้าใจไหมจุดดวงเดียวแบบโรแมนติกไว้
เออ
มึงเชื่อเขาอีกแล้ว
แบบเสียงริบรีริบรีจันจะจุดดวงเดียวพอน้องอย่าให้หวางแรงนะเว้ยแบบโรแมนติกไปเลย <laughs> ไป
กูไม่ช่วยมึงแล้วนะ
มันมาช่วยกูเด็กเปรตจันจะจุดดวงเดียวพอนะเว้ยโรแมนติก
ทุกคืนมีพระมาสวดสี่องค์
ไอ้ยาหลายองค์
นิมนต์สวดส่ง อำนวยอวยชัยหลวงพ่อท่านสวดกุศลธรรมา
เฮ้ยหยุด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  หยุดกุศลาตะแปลกมึง
ไม่หนุ่ยลืมพี่โตเอาไม่ก็ได้เอา
โอ้อย่าลืมเลย
เล็กเดียวหนุ่ยลืม
ทีหลังจากกุศลานะว่ารู้ไหมเรามีอาการเป็นปลือ
มันปลื้อ
ว้าเว
เอาไม่ก็ได้
อย่าอย่าอย่ากุศลาเบลออย่าต้องแค่ลืมเลยเบลอ
เจ้าเต้ายกเจ้าเบาเล่น
อย่ายกปนันเลยเบลอตายแล้วยกปนันใจหายวาบเลยจันจะอย่าลืมพี่นะ <laughs> ได้กูอยู่ที่
ห้าวันล่วงเกินแล้วเชิญเจ้าบ่าว
เฮ้ยวายเลย
พี่น้องแก่เฒ่า ต้องชวนกันไป ร้องไห้ร้องโมในตัวเจ้าบ่าวลูกหลานโศกเศร้าเสียอกเสียใจ
แล้วลูกหลานมันร้องกันตำเปรตอะไรกันแล้วหน้าบ่าวไม่แต่งงานหรือ
แล้วมันร้องแล้วพี่โต้งเมื่อพี่โต้งแต่งงานแล้วต้องมาอยู่บ้านหนุ่ยถึงไม่เคยได้แจกเบียร์มาแล้วมันเคยขอเบียร์พี่โต้งอยู่
เออ
เสียใจด้วยหลานเอ้ยทีหลังเบี้ยหน้าทวงไม่ต้องมาขอนะเว้ยไม่ให้พืชไม่ให้พืช
ใจไม่ให้หรอก
เมียเมียหน้าทวงขี้เนียนไว้ไอ้ไก่มึงก็ไม่ต้องมาขอกูไม่ให้แล้ว
เออนี่นี่นี่กูไม่ขอมึงหรอกแต่กูจะแย่งตังค์ที่เขาโปรยก่อนที่จะเอามึงเข้าเรือนหอ
ก็เรียกว่าว่านกับปลีกไอ้ไก่
ก็ว่าไอ้เปรตเออคนแต่งงานก็ว่าก็พลิกตั้งเพแล้วเลยจันจ๋าเอาแต่พี่แม่ไก่แล้วพี่ขี้เนียนตามจันเลยเราจะสร้างอพาร์ตเมนต์กันนะดูอพาร์ตเมนต์
มีพระหนึ่งองค์ที่มานำหน้าพอถึงป่าช้าให้หยุดทันใด
หยุดหยุดหยุดถึงพระไม่สั่งให้หยุดก็สั่งให้หยุด
ไรเหรอ
แล้วพอตำเปรตอะไรที่เปลวกันแล้ว
อยากรู้เหรอ
พี่โต้ง
ฮะ
อย่าไปเชื่อมัน
ไม่เชื่อที่ไหนล่ะเขาจุดที่เปลวเขาเอาเจ้าบ่าวไปเผาไง
ไม่พี่โต้ง
เผา ไอ้จันเผาจริงเหรอ
ไม่คือว่าบ้านหนูอยู่แก่เปลวพี่โต้งก็โรเปลวแก่
ไอ้เด็กเปรตดูไม่ใจรู้จักว่ากูจะตายโหงอ่ะ
เออ
แล้วมาดูอะไรไอ้จันกันนี่ไปปลูกบ้านไปปลูกบ้านแก้เปลวตำเร็วลูกกี่กล้า
แล้วพ่อแม่ก็ปลูกไว้นานเร็วตำปลื้อ
ไม่รู้อะไรมากกับป้ากันนี่ที่เอิญยังกะลุยไม่ปลูกไปปลูกแก้เปลวจันปลากลางคืนจันอย่าตุ้มพี่กันพี่กี่กล้าผีอ่ะ
เออ
แล้วจันน้อง
เออ
อีปลาอมปลาพุยกันจันอย่าลืมกอดพี่นะพี่กี่กล้าผีอ่ะ
เออน้องก็ไม่อมปืนเดียวกับมึงมึงกี่ตดใจป้าโผย
จันเออตอนนี้ตดพี่พี่พัฒนาแล้วและกลิ่นลาเวนเดอร์แล้ว
เออ
ไปจันจันพอแต่งงานเสร็จพี่จะพาน้องไปอยู่อพาร์ตเมนต์เลย <laughs> จะไปอยู่เก้เปลว
มีคนมาเปิดประตูเรือนหอเจ้าบ่าวนอนรอ
รอเลย
อยู่ข้างใน
เออเริ่มพาขึ้นแล้วเลย <laughs> เริ่มขึ้นแล้วละของ
จากนั้นมีคนเอาผ้ามาวางหลวงพ่อก็ยังเข้ามาใกล้ใกล้
เข้ามาเลย
พูดเสียงไม่ดังเจ้าบ่าวฟังว่า
อวยพรมาเลยอวยพรมาเลย
สังขาราอุปาทยวัฒมิโนอุปชิตวานิลุตันติเต
หยุด
โคปตโมสุโข
หยุดหยุดหยุดปลาหยุดบอกว่าหยุดเดี๋ยวยิงโผงเข้าไปนี่
ไปปลา
อาจารย์ตรวจสอบบ้านนี่ที่แรงอยู่นี่
สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มากันแล้วดอกไม้จันทร์นะครับขึ้นขวาลงซ้ายนะครับท่านจะไปรับของชำร่วยได้ที่หน้าปากประตู
ดอกไม้จันทร์เอามาเผาเผาแกมึงเอออาจารย์โอ้เด็กเปรตนี่เมื่อแต่ได้ทำไรตีเผากูแล้วนี่
เกลียดแหล่นี่มายาอีแต่งงานนักหน้าเบอร์บอกพี่น้องเปล่าเปล่าเปล่าเว้นไหมอีแต่งงานอีแต่งงานกับดวงจันทร์ไม่แหล่จ้าลูกตัวเองจะมั่งหนูยอมออกอักเขาตา
นี่
แต่งตัวยุ่มันลูกจงอะไรแต่ไม่แหล่มั่ง
น้องก็สร้างบ้านไว้มึงเรียบร้อยแล้วกันนุ
บ้านอะไรอะ
เมนอพาร์ตเมนต์
ไอ้แม่มึงโดนไปโย
ไปตากันนี่